แม่เขาก็ถามทุกวันเลยนะ ปอนแม่ถามอะไรอย่างหนึ่งใครมันขับรถแข่งไหม ก็แข่งนะคะแม่แต่บางทีก็แบบทุบพวงมาลัยบ้างเป็นบางที ทุบพวงมาลัยนี่หมายถึงอะไร
หนูก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกขับดีมันเป็นยังไงอะ
เราก็ต้องมั่นใจในคนขับใช่ไหมคนขับตอบให้เราชื่นใจหน่อยเออแบบได้พี่ไม่มีปัญหาแจ๋วเลย ที่ผายหันมาถามอีปอนอีปอนกูขับรถดีไหม
เดี๋ยวตีละทีมกันเลย
นะ
ตีละทีมกัน
ครับ
อย่างพี่วิฝ้ายอะถ้า ไม่มีงานลิเกอะ เราก็แบบไม่ได้ให้เขามานี่นะเพราะว่าเราก็แบบ ใช้ชีวิตไง
อืม
ก็ไม่ได้ให้เขามาแบบ ว่าอะไรเขากลับบ้านเขาอะไร
อืม อืม
แต่ว่าเงินเดือนก็คือเหมือนเดิม
อืม
ถือว่าแบบว่าเป็นแบบให้เป็นธุระไงถ้าเป็นธุระอะไร
อืม อืมอืม แต่มันก็ คืออย่างน้อยคือคนเรามันต้องมีเขาเรียกว่าต้องมีความเกรงใจให้กันก่อนอย่างแรกเลยแล้วต้องแบบว่าได้ไหมว่าได้ไหมว่าอย่างเงี้ย
ตอนแรกคิดว่า จะให้เขามาอยู่แล้วก็คิดไปคิดมาเขาก็มีบ้านไง
อืม
เขาก็อยากจะอยู่เออ
อืม
แล้วก็เวลาไม่มีงานหรือหยุดงานเงี้ยก็ให้เขากลับบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
นี่ก็ขายของปกติไปเที่ยว
อืม ก็คือแบบ เรา เราก็ เราว่าเราก็คุยธุระของเรานะ พูดตามภาษาตัวก่อน ไม่ควรที่จะมายุกยิกอะไรกับเรามาแบบเหมือนพุ่งมาหาเราโดยทันทีมันเรียกว่าร้อนปะวะมันเรียกว่าเรา
เขาก็วุ่นไงวะวุ่นใจ
เมื่อคืนเป็นไงของกินได้กลับไปเยอะ
เยอะค่ะพ่อได้กินฉ่ำ
ช่ำนะ อืม
แล้วหนูลืมหยิบกล่องผลไม้ไป
อืม
แล้วหนูก็ไปเล่าให้พ่อฟังพ่อบอก <laughs> หนูลืม บอกว่าอร่อยมากพ่อ
เออแต่อร่อยจริง
หนูไปกินของคนไข้หมดเลย
สีน้ำเงินใช่ไหมครับ
เมื่อคืน เมื่อคืนเอาฮะ
น้ำเงินใช่ไหม
เดี๋ยวเออไปเตรียมที่นั่นเลยเออเตรียม
เดี๋ยวหนูเตรียมไว้
พี่แนนเอาแค่สีอะไร
เอาเลย น้ำเงินครับ ตอนนี้พี่ต้องเลือกชุดที่พี่ใส่ได้นะ
กินอีกไหม วันนี้ได้กินแมลงแล้วจ้าเย่ เล่นอะไรพี่ตุ้นดำโล อยากรู้ต้องเอามาด้วย เจอกุญแจรถมาเนาะ
หมดโน้ไม่ต้องเอามามั้งถ้าอย่างเงี้ย
น่าจะ แมลงเยอะอะเข้าไปเดี๋ยวก็
เยอะ
<laughs>
ต่อไปแม่งหลังน้ำตกใจ
โอ้ย
ซื้อมาตั้งแต่ร้านสอง ห้าแสน ตอนนี้ครับ
แนท วัดบ่อเงินเราเล่นไปแล้วนะ ดำดงรอบที่แล้วอะ
ใช่ใช่ ได้เรื่องอื่น เรื่องอื่นใช่
เรื่องใหม่ใช่ไหม แล้วเราซ้อมเมื่อไหร่
อืม ไม่คือนายจะเล่นเรื่องใหม่ลำนุ้งมันไม่ยอมเล่นเลย
นุ้ไม่ยอมเล่น
อืม มันบอกว่ามันปวดหัวมันบอกว่า
เดี๋ยวไปเครียด
อืมบอกกูอยากเล่นเล่นเรื่องโอ๊ต ก็เดี๋ยวเล่นเรื่องง่ายๆอ่ะง่าย
เอาที่แบบไม่มีใครเครียด
ๆไม่ใช่ใช่ อาจจะเล่นแบบแก้วฟ้าอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยเออ ใช่ปะ หรือว่า หรือว่านุ่นเท่าที่ได้มานุ่นอยากเล่นเรื่องอะไรในเรื่องบ้านเรา
ได้หมด
อืม
เลือกเลย
อืม
ไม่ต้องเลือกใครก็ได้เพราะมันเครียดกัน
อืม
เครียดแล้วมันไม่มี
ใช่
ใส่กระโปรงไม้เลย มาให้ได้เชิญละ เจดีนะ
สรรหา
เอาดิ
เอาไม่งอนไหม
เดี๋ยวงอนอีกไม่ต้องละ
ไม่งอนเร็วเลย เนี่ยบอกพี่เบิร์ดเลยพี่เบิร์ดที่ไหน ขอแล้วก็ยิบของมันได้ไหมนั่งตรงนู้นได้ไหม ตรงนู้นอ่ะ
มันไล่อย่างเงี้ยงอนปะ
พี่หมวยมายัง
อาจจะเล่นแบบลูกชู้หรือว่าอะไรเงี้ยที่เราเคยเล่นกันแหละเล่นง่ายๆชิวๆเพราะขวัญก็มาด้วยอยู่แล้ว อยู่
เฮ้ยวันนี้หมูเขาไปแล้วป่ะ เลี้ยงหมู
โอ้ยดูแมลงดิ
แรงเยอะจริง ตรงที่พี่แนทอะ
เยอะมาก เป็นไง
เต็มเลยอะตรง
อืม
ตรงร้านค้าเดินไม่ได้เลยอ่ะ
พื้นอะ
จริงเหรอ
แมลงเต็มเลย
ใช่มีครับ
จัดงานประจำปีนะวัดเราเนี่ย
อะไรนะ
ถ้าจัดงานประจำปี
ถ้าเกิดจัดงานประจำปีเนี่ย เราต้องคอยดูแลวัดนี่จะดูอะไรระหว่างตู้บริจาคกับห้องน้ำ
เดี๋ยวผม บริจาคก็ได้ พี่ผมว่าเลิกเล่นเถอะ กลัวแม่คนนั้นเสียชีวิต
พี่น้ำมีอยากได้ขนตา
จะกลัวเสียชีวิตทำไม
เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้คุณกิตดาด้วยเพราะเขาไม่ยอมเปลี่ยน
หัวเราะแล้วได้บุญเพราะขำพระ
กลัวตอบดอกซิแกเสีย
ไงหรอก
เดี๋ยวผมเข้าตู้บริจาคอะ
ไม่ได้ มันหน้าที่พี่ เองไปห้องน้ำ เข้าใจไหมไปดูห้องน้ำดูว่าใครเข้าใครออก ถ้าเกิดรองเท้าใครถอดไว้ข้างหน้าตัดทิ้งซะ เอาเป็นของวัดเรา
ไม่ได้หรอกครับพี่ รองเท้าของญาติโยมเขา
อ้าว ก็วัดเราไม่มี
ก็เดี๋ยวมีโยมมาถวายครับ
แล้วมันจะคิดยังไงถ้าเกิดเข้าห้องน้ำเนี่ย
ก็ 4 ฉี่ 6 ตด 8ครับ ได้ราคาดี
สั่งให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ย ขายน้ำลมเยอะ แล้วขายถั่วต้มเยอะ เข้าใจไหมแล้วถ้าเกิดใครเข้าไปเนี่ยใครไม่ตดเนี่ย ไปเคาะประตูบอกตดให้ฟังหน่อย เพื่อเราจะได้8 บาทเข้าใจไหม
นี่ครับ มาเนี่ย8 บาทนะแต่มึงต้องคอยฟังดีๆนะเพราะบางคนอ่ะเขาไม่ออกเสียง
เขาตดยังไง
มันที่ลำบาก
อ่า
ไปฟังยังไงนะครับ
บางคนมันก็ฟังลำบากบางคนมันก็ดังอย่างเงี้ยบางคนมันก็ดังอีกแบบ ดังไง กอด เข้าใจเปล่า
รับทราบครับ โอเคไหมไม่คิดว่าพี่จะฆ่า ครับ
รู้เรื่องนะ
รู้เรื่องครับพี่เต๋า
แค่นั้นแหละ
ครับจัดงานประจำปีนะหมดกันครับจัดงานประจำปีนะวัดเรา
แล้วเวลาญาติโยมเนี่ยเขาเป็นผีหรือเป็นพระ
โยม มาค้างที่วัดสักคืนไม่โยม มานอนกับพระสักคืนไม่โยมพระไม่ทำอะไรหรอกโยมจะคอยปะโล ม จนกว่าโยมจะยอม พี่เต๋า ออกไปรับโยมมา เอาเนี่ยเปิดกดกลางคืน วันนี้
อืม ไม่ต้องถ่ายหรอก
อ่ะ นี่ดูผู้กำกับอะนะคะ ผู้กำกับคนเก่งของเรานะคะเองคน ได้พักแค่1 วัน เมื่อวานหนูไปเข้าไปเยี่ยมพี่แนทมาแต่หนูไปกินของกินพี่แนททั้งนั้นเลย
แบบฉ่ำ สรุปพี่นันถามว่าใครมาเยี่ยมใครกันแน่
อืม อะไรลูก อืม ให้หายแล้วก็ไม่ขึ้นขีดแล้ว เพราะหมออัดยาพี่เยอะมากเมื่อเช้าก่อนพี่ออกอ่ะพี่มียาอัดเข้ามาในสายน้ำเกลือตกประมาณนะ 4-5 อย่างโอ้โหอัดแบบบึ้ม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  แล้วแม่งนอนเหงื่อแตกเลยแล้วคือดีขึ้นเลย
นอนนิ่ง
น้ำเงินครับ
น้ำเงินครับน้ำเงิน
เดี๋ยวเวลาประมาณ2 ทุ่มนะครับเราจะส่งศิลปินของเราไปรำที่หน้าหลวงปู่นะครับ2 ทุ่มตรงครับเราจะไปรำที่ หน้าหลวงพ่อบุญมีแห่งวัดเขาสมอคอนนะครับ งานนี้ นะครับก็เป็นงานประจำปีของวัดเรานะครับ และก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ ทีมงานการแสดงจากลิเกเมืองโอ่ง อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี พระเอกรุ่งฟ้าพระเอกกฤษฎาบารมี และนางเอกลิเกไทยขวัญใจมหาชนครับน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียร
ออกไป ใช่
วันนี้คืนนี้จะได้พบและสัมผัสกันอย่างแน่นอนครับต้องขอขอบคุณ
เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้ว
พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดเขาสมอคอน และผู้ใหญ่กบนะครับที่ เล็งเห็นคุณค่าของลิเกเรา มาทำการแสดงที่นี่ต้องขอฝากเนื้อฝากตัว กับพ่อแม่พี่น้องชาว นะครับวัดเขาสมอคอนและทุกๆสถานที่ที่มาให้แรงเชียร์แรงใจกันครับ
คือใครเป็นคนแต่งหน้าที่ไวอยู่แล้วไวก็อีก
ไม่มีสิ่งใดที่ นะครับจะตอบแทนนอกจากนะครับความรักความเมตตา และก็ผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีครับอดใจรออีกสักครู่เดียวครับขอเวลาอีกประมาณ10 นาที เราจะส่งศิลปินของเราไปทำที่หน้าหลวงพ่อบุญมีเลยครับขอบคุณมากครับ
โอ้พี่ลำไย
ยังดูไม่จบเลยครับพี่
พี่แนทจะมีสิ่งหนึ่งที่พี่แนทต้องทำเอง
เออ
ทาปากหนูทาไม่ได้
ได้ ได้เลย
ชอบใส่ใจ
หนูทาแล้วมันเบี้ยว
อะไรนะ
เป็นคนชอบใส่ใจ
ชอบสาระไงชอบอะไรที่มันมีสาระ
สาระความรู้อะ
หนูลองพยายามแล้ววันนั้นหนูทาให้ลุงเบี้ยว
อืม
มือมันบังคับยังไม่ได้อ่ะ
ไอ้นี่พูดน่าอึดอัดมากเลย อึดอัดอ่ะมันพูดแบบ แบบ
นับเรียงไม่ถูก
แบบอย่างเงี้ย มันไม่ชัดเจน
เจ็บเนาะ
พี่บี
อะไร
ไม่เอาไป
โอเคครับ
นะครับ
ข้ามอะไรพี่ แล้วคนต่อไปคน ทุกคนรอคนต่อไปนะ คนต่อไปก็คือคุณจิตดา